เทศบาลนครพิษณุโลกกับการก้าวสู่เมืองสร้างสรรค์สำหรับคนทุกช่วงวัย โดยนโยบายการพัฒนาเมืองของดรเปรมฤดีชามพูนทนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ที่จะขับเคลื่อนให้เมืองพิษณุโลกเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ก้าวสู่นครแห่งความสุข ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ส่งเสริมให้พิษณุโลกเป็นเมืองที่น่าอยู่ น่าเที่ยว และน่าลงทุน มุ่งเน้นให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ส่งเสริมคุณภาพชีวิตสำหรับคนทุกช่วงวัยตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงวัยผู้สูงอายุ ในปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ เทศบาลนครพิษณุโลกจึงเล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงได้กำหนดให้สร้างอาคารบริการผู้สูงอายุแบบครบวงจร Senior Complex เพื่อเป็นการยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการบริการทุกมิติแบบครบวงจรสำหรับผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีสถานที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำกิจกรรมและบริการสำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิต ในมิติสุขภาพ สังคม จิตใจ และเศรษฐกิจ เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ และเป็นศูนย์บริการจัดการข้อมูลผู้สูงอายุของเทศบาลนครพิษณุโลกและที่สำคัญ นอกจากจะรับรองผู้สูงวัยแล้ว ยังเป็นพื้นที่เปิดให้บริการประชาชนมาร่วมทำกิจกรรม เป็นพื้นที่สำหรับคนทุกเพศทุกวัยมาจัดกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน พร้อมส่งเสริมกิจกรรมของเด็กและเยาวชน โดยการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กและเยาวชน ได้มีพื้นที่แสดงความสามารถอาทิ สร้างลานกีฬาเอ็กซ์ตรีมภายในสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติสร้างศูนย์กีฬา อีสปอร์ต โดยใช้ศูนย์ ไอ ซี ที เทศบาลนครพิษณุโลก เป็นพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนได้พัฒนา ทักษะเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งดำเนินการไปพร้อมกับการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองให้มีความสวยงาม โดยดำเนินการปรับปรุงสวนกลางเมืองให้เป็นสวนดอกไม้ที่มีความสวยงาม เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของเมืองพิษณุโลก ปรับปรุงภูมิทัศน์สวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นและออกแบบโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งที่บริเวณสะพานสุพรรณกัลยา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเมือง ตกแต่งต้นไม้เกาะกลางถนนรณรงค์เรื่องของเมืองสะอาด พร้อมทั้งขับเคลื่อนการเป็นเมืองอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้ โดยจัดตั้งศูนย์ข้อมูลเมือง ซี ดี พี เป็นแพลตฟอร์มเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นฐานข้อมูลเมืองนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในด้านต่างๆ และประกอบการตัดสินใจในการพัฒนาเมืองในระยะยาว และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี จึงต้องพัฒนาด้านเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วย โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวณัฐรัตน์ ชามพูนท รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ได้ร่วมพิธีเปิดประกาศจัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบแห่งใหม่ New ที ซี ดี ซี ใน สิบ จังหวัด โดยมีคุณแพทองธารชินวัตร ประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิด โดยเทศบาลนครพิษณุโลกได้ผ่านการคัดเลือกในการจัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ที ซี ดี ซี ส่วนภูมิภาค หนึ่งใน สิบ ศูนย์นำร่องทั่วประเทศ และมีกำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พร้อมยกระดับการให้บริการด้วยการใช้เครื่องมือใหม่ Creative Lab เป็นพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อยกระดับสินค้าและบริการ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรม และพัฒนาทรัพยากรทางวัฒนธรรมในท้องถิ่นสู่ตลาดระดับประเทศและระดับสากล เราพร้อมขับเคลื่อนเมืองไปในทุกมิติทุกช่วงวัย เพื่อให้เทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเมืองสร้างสรรค์สำหรับคนทุกช่วงวัยต่อไป